เอาละครับก็หวัดดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เป็นงานทำถนนนะครับ เราเราจะมาทำถนนให้ดูครับ ก็คลิปเดียวเอาให้จบเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราวางท่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เราจะมาทำถนนแล้วก็บดแล้วก็ลาดยางนะครับ จัดกันเลยครับ เดี๋ยวบดก่อนนะครับ แล้วก็ไปเอาหินมาแล้วก็ ลาดยางเอาให้เสร็จนะครับ โอเคครับแล้วก็กดเปิดสั่นสะเทือนนะครับ สั่นสะเทือนแล้วก็เดินเลยครับ เดินถอยเลย นะครับผม ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมก็อย่าลืมกด ไลค์กด สับตะไคร้ใบมะกรูดใบมะยมใบมะนาวให้ด้วยนะครับ ก็ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นนะครับล้อเล่นเอา โอเคครับ จัดไปครับเอ้ยเราเปิดไฟยัง เปิดไฟครับเปิดไฟโอเคแต่ทำงานตอนกลางคืนครับ งานเหมาครับงานเหมานะครับผม งานเหมานี่ทำเอ่อ ทำไวเสร็จไวนะครับได้ตังค์ไวนะครับ โอเคครับผม อ่าว่าจะไลฟ์สดนะครับอ่าอันนี้ก็เลย อ่างานนี้ว่าจะไลฟ์สดนะครับก็เลยแบบ เอ๊ะคิดไปคิดมาก็ ทำคลิปเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ว่าจะไลฟ์สดทำงานนี้ให้ดูนะครับเอ่อตอนกลางคืนนะครับ อ้าวโอ้โหแดกไปเท่าไหร่สามแสนไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งตังกู โอ้โห เอาไปซื้อเยอะเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับให้มันไปเถอะ มันอยากได้ก็ให้มันไปครับ ก็รถเราก็จะซื้อหมดทุกคันแล้ว ก็ เนี่ยครับสาเหตุที่ไม่อยากทำรถพวกรถบดรถอะไรเนี่ยครับรถถนนอะไรเนี่ยครับ เออมันน่าเบื่อครับ ก็มันไม่มีอะไรเนี่ยครับมันแค่เดินเฉยๆนะ ถ้าเป็นแมคโครมันก็ยังได้ตุ้มๆตามๆนะครับ ก็เอาก็ว่ากันไปครับ นี่ครับแมคโครเราก็งานเสร็จเรียบร้อยเราก็จอดนะครับ เดี๋ยวบดตรงนี้ก่อนนะ จอดไว้แท่แหล่เลยครับ โอเคครับถอยถอยถอย ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว แล้วเสร็จจากนี้เราก็ไปเอาหินนะครับ เดี๋ยวหินนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็เอารถออกนะครับแล้วก็ไปเอาหินนะครับ เอา กดคันไหนนี่โอ้โห โอเคครับโอ้มาคันนี้โอ้ยังดีกว่า ไปเอาหินนะครับนี่ครับค่ำๆมืดๆนี่แหละไปเอาหินกันเลย ก็ขออภัยในความมืดกันด้วยนะครับผม เฮ้ย จะปลดล็อกทำไมวะ จะเปิดไฟ ไปครับผมเออเราจะไปเอาหิน กันตรงนี้นะครับผม ปั๊บไปแม่งเลย <laughs> ขี้เกียจ ที่ยิงขับก็ได้นะมันไม่ไกลนะครับ นู่นครับที่เอาหินของเราเราจะถอยไปยังไงวะ ถอยไปยังไงวะ ถอยไปนะครับถอยไป โจกันถอยแบบฝีมือนะครับ อ๋อหินช่องไหนวะหินช่องไหนวะยังไม่เห็นเลย ช่องแรกหรือเปล่า หินช่องแรกนะหินช่องแรก นั่นไงนั่นไงโอ้โห หินช่องแรกนะครับดูจะถอยให้ดูนะครับ อย่าไปกดคันเร่งค้างนะครับวิอ่าการถอย เฮ้ยหินช่องหินช่องสุดท้ายนี่หว่า อย่าไปกดคันเร่งค้างนะครับไปกดย้ำๆนะครับอันนี้สูตรของผมนะครับแต่สูตรคนอื่นก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้ากดคันเร่งค้างรถมันจะส่ายนะครับ มันจะควบคุมยากมากนะครับโอเค ได้พอดีเลยกดค้างแล้วก็ซื้อนะครับเอาไปหนึ่งคัน ครับผมมันใช่ไหมวะใช่มาเอาหินไหมวะเออใช่ใช่ใช่ เนี่ยก็ดูที่ตัวหนังสือเขียวๆนี่ นะครับ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ เห็นไหม โอเคนะ เห็นมีคนถามมาเยอะเนาะ เดี๋ยวเราจะขี่รถไปให้ดูนิดนึงนะครับขี่ออกไปทางสะพานนิดนึงนะครับเราจะขี่ออกไปให้ดูนะครับ ก็มาทางนี้นะครับเอ้ย เฮ้ยไปได้เว้ยแล้วก็เออเลี้ยวเลี้ยวอะไรวะ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะครับแหมจำทางไม่ได้ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ไปครับ เอาหินไปเทถนนเรากัน ตอนนี้ก็เวลาประมาณเท่าไหร่นี่เที่ยงคืนหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะเขาเเคอร์ฟิวกันเรามาทำอะไร เอออย่าส่ายดิพี่โอ้โหพี่ดีฟเลยเหรอ แหมเราวาบออกก็ได้ครับ ไป <coughs> เดินทางก็โอเคเรามาถึงหน้างานเรียบร้อยเราก็ถอยเลยครับถอยใส่เลยครับ ถอยใส่กันเลยถอยใส่กันเลย นี่โดดตุ้มไปเลยนะครับ เบี้ยวแล้วไงโอ้โหอะไรของพี่วะ แล้วตั้งลำใหม่ก่อนนะครับตั้งลำใหม่ก่อนเออโหรถเราแรงครับ อืมรถเราแรงมากเลย รถหนักๆแบบ <laughs> ขึ้นเนินแบบสบายเลยครับ เดี๋ยวใช้ใช้สมาธิถอยนะครับ ถอยไปพี่ถอยไป ตอนนี้ยังได้ยังได้อยู่นะครับยังยังได้อยู่ โอเคครับผม มามาโอเค เราจะดั้มเป็นหน้าดีไหมวะ ดั้มเป็นหน้าดีกว่าวะ โอเคนะครับ ดั้มเป็นหน้าครับซ้ายขวาดั้มซ้ายขวาไม่ต้องดั้มตรงกลางนะครับ โอเคดั้มแม่งเลยอะ โอเคไปครับเดินไป เดินหน้าด้วยนะเวลาดั้ม โอ้โหหลอดไม่ขึ้นเลยพี่เอ้ย ไม่รู้จะกี่รถนะเนี่ย หลอดแม่งไม่ขึ้นเลยว่ะ ขึ้นนิดนึงนะครับขึ้นนิดนึง ผมว่ามีสองรถแน่นอนนะครับ มีสองรถแน่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ อ้าวติดครับแบบนี้เดี๋ยวไปเอาอีกรถหนึ่งครับ เดี๋ยวอีกรถหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ โอเคเรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เฮ้ยตอนนี้ใกล้เช้าแล้วว่ะ เอ้ยนี่มันเป็นถนนหรือเปล่าไม่ใช่ว่ะนู่นออกไปทางโน้นเป็นถนนนะครับ เราจะโชว์ถอยแบบ ฝีมือครับ ฝีมือกากแล้ว <laughs> เมื่อก่อนนี้ผมถอยไม่เป็นเลยครับรถพ่วงนี่ รถพ่วงนี่คือไม่ขับเลยครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ ก็พอถอยได้นะครับพอถอยได้ แต่มันช้าถอยได้แต่ช้าครับ นี่ได้อยู่ได้อยู่ อย่าไปกดคันเร่งค้างนะครับเวลาถอยอ่ะ ให้กดย้ำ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  ไปครับอีกรถนึงโอ้โห ไม่พอเลยว่ะอีกรถนึงน่าจะพอนะครับ พออยู่มั้งครับ พออยู่พออยู่ ก็เปิด ห้ามรบกวนนะครับ ยาวไปครับยาวไป เอาให้เต็มครับเอาให้เต็ม โอเคเต็มแล้วก็ไปกันเลยครับ ไม่ไม่ไม่วิ่งแม่งแล้วไปวาร์ปไปเลย คนอื่นนี่เขาทำแบบ วิ่งเป็นช็อตเป็นช็อตนะ เราไม่ครับวาร์ปอย่างเดียวครับ เรารวยครับเรารวย วางลงปึ้งนี่ค่อยๆลงครับค่อยๆลงเดี๋ยวแหนบหักครับเดี๋ยวแหนบหัก โอเคครับผมรถแม่งทำได้สมจริงมากเลย เฮ้ยมึงเหยียบท่อไม่เป็นไรเลยเหรอ โอ้โหถ้าถ้ามันเอ่อไอเบี้ยวแบบนี้ต้องตั้งลำใหม่อย่างเดียวนะครับ กดคันเร่งก็ไม่ได้ตั้งลำใหม่นะครับ ตั้งลำแล้วก็ถอยใหม่นะครับ ถอยใหม่เลยครับ โอเคแล้วก็ดัมตรงนี้แหละ น่าจะได้นะ คิดว่านะ ไปครับวิ่ง ปาไปสิบนาทีแล้วครับไม่เป็นไรครับคลิปนี้มียี่สิบถึงสามสิบนาทีครับ เฮ้ยเอามันได้นะเอามันได้นะ โอเคได้อยู่โอเค เออวิ่งออกดูพี่ ช่างช่าง นี่เป็นไง อ๋อแล้วก็ให้ทำอะไรอ่ะพี่บทใช่ไหม เอ่อดูคำสั่งตรงนี้ครับบทจริงๆเลยครับเอารถบดไปจัดต่อครับ แม่รถบดมีสองคลิปแล้วครับเออสองงานแล้วครับรถบด บดแป๊บเดียวครับบดแป๊บเดียว เฮ้ยมันใช่เอารถบดไหมนี่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ รถบดนั่นแหละ แต่มันทำไมไม่มีไม่มีคำสั่งวะ ป้าบแล้วก็เปิดสั่นสะเทือนปึ๋ง ครับผมแล้วก็เดินถอยไปแล้วครับ โอเคใช้รถบดจริงๆด้วย งานทำถนนครับแล้วเราก็จะได้สร้างบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้ทำต่ออีกแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับงานถนนยาวๆครับ ทั้งบ้านทั้งเอ่อสร้างบ้านสร้างอะไรนี่ยาวๆนะครับ นี่ครับสร้างบ้านอยู่อยู่ด้านข้างเนี่ยเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ อันนี้เราเพิ่งทำถนนได้สองเส้นเองนี่ ครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาวางท่อกันอีกนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปครับ ใครยังไม่กดเอ่อสับตะไคร้ก็กดด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมีดด้วยครับ สับตะไคร้ ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น หยอกหยอกครับหยอกหยอก ก็ตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วครับ เช้าก็เริ่มกระตุกแล้วครับ อืม แหมกระจกนี่เงาวับเลยเนาะ โอเค มันนานเสร็จยังพี่ ยาวไปครับ ยาวไปเรา อยู่กันยาวๆครับคลิปนี้ยาวแน่นอนครับ ตัดเป็นคลิปเดียวนะ ถ้าถ้าเป็นแมคโครค่อยตัดเป็นหลายคลิปนะครับ ว่างานพวกนี้มันงานเล็กๆครับ มันไม่ใช่งานแมคโครนะครับ หลักๆช่องเราก็คือทำแต่แมคโครนะครับ ก็ถ้ามีงานเสริมแบบนี้ก็เอาเป็นคลิปเดียวยาวๆเลยนะครับ นะครับผม ถอยครับถอย ไปครับไปไป โอเคอีกรอยเดียวก็น่าจะจบเฮ้ยมันจบแล้วมันจบแล้วเราถอยไปเลย จบแล้วนะครับจบแล้วปิดสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็เอารถลาดยางมาลาดเลยนะครับ ใช่ไหม ใช่ครับเอารถลาดยางมาลาดแล้วก็เอ่อบด ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอารถออกก่อนนะครับเอารถเอ่อ รถ รถอันนี้นะครับ อ้าว แม่งเอ้ยถึงสิบคันอีกเอาเอ่อ รถอันนี้เข้านะครับมันเอาออกได้ไม่เกินสิบคันนะครับ เอานี้เข้าไปเลยนะครับ เอานี้ออกมา เอาเอ่อรถลาดยางคันไหนดีเอาคันนี้เนาะ คันนี้แหละ เอา โอเคครับเอารถลาดยางมาเลย เราไม่เอ่อนี่หรอกเราจะวาร์ปไปเลยเราไม่เอารถมาใส่หรอก เพื่อความรวดเร็วและว่องไวนะครับ ถอยแล้วครับถอยถอยถอย ถอยไปนู่นเลยนะไปไกลแบบไปไกลเลยนะนู่น สุดสุดนู่นเลยนะครับ ถอยไปเลยถอยไปเลยพี่ ถอยมาถอยมาพี่ถอยมา โอเคครับเดี๋ยวเรากางอ่ากางไอ้อันนี้ก่อน กางตัวลาดก่อนนะครับ มันจะได้รู้ว่าเราต้องจอด ตรงไหนนะครับ โอเคแล้วก็เอารถ อันนี้มานะครับรถใส่ยางมะตอยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอายางมะตอยให้ดูนิดนึงนะครับ ไปนะครับแป๊บเดียวครับไปแป๊บเดียว เดี๋ยวไปเอายางมะตอยให้ดูนะครับ เดี๋ยววิ่งจวดไปเลยครับ ไปเอาที่โรงงานตรงนั้นแหละครับ วิ่งจูดเบรกมีรถไหมมีมีครับนี่ชนไปหนึ่งทีครับสามร้อยไปดิไอ้น้อง ผ่าไฟแดง ไปอีกพันเอ่ออีกร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่นี่สี่ร้อยห้าสิบเรียบร้อย ผมวาร์ปทีเดียวห้าร้อยโอเค ไม่ห้าห้าร้อยไม่เสียอะไรเลย โอเคมาทางนี้แล้วก็เลี้ยวซอยนี้ครับ ตรงนี้ตรงที่เรามาทำสะพานนะครับ ตรงนี้อุ้ยอุ้ย แม่โอ้โห เสียวเลยครับเมื่อกี้ โอเคครับเข้ามานี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับ คลิปนั้นมาเอาแม่งมั่วล้วนๆนะครับ โอเคมาอีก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  โอเคครับแล้วก็ เอ่อเปลี่ยนมุมมองก่อนเปิดฝาแล้วครับ เอ้ยมันยังไม่ตรงเลยเข้าไปอีก โอเคเปิดฝาแล้วก็กดค้างนะครับ เอา กดค้างแล้วก็ซื้อเลยครับ ที่จริงจะซื้ออันนี้ก็ได้ครับ จะซื้อ บนรถก็ได้นะครับ โอเคแล้วเราก็ไปที่หน้างานกันเลยนะครับผม ถอยครับถอย นู่นถอยไปใส่รถนั้นเลยครับ เร็วพี่แดดร้อน แดดร้อนอ่ารถไม่มีหลังคานะ รถไอ้รถลาดยางมันไม่มีหลังคาแดดร้อนนะครับ แดดร้อนแดดร้อนโอเคถอยมา ชนปั้งแล้วก็ดำเลยครับ โอเค แล้วก็ เอ่อโอเคหมดแล้วก็ลาดยางกันเลยนะครับ เอามาจอดไว้ไกลนิดนึงเพราะว่ารถไอ้นี้มันลาดมาไกลอยู่ โอเคแล้วก็กดค้างแล้วก็เปิด เปิดลาดนะครับแล้วก็ลุยกดเดินหน้าพร้อมๆกันนะครับ ลุยกันเลยครับเดินไปครับเดินไปไม่ต้องหยุดนะครับ แหมอาจจะมีเบี้ยวนิดนึงนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยมาซ่อมแซมทีหลัง เดินให้มันเท่าๆกันนะครับ โอเคพอดีเลย <coughs> ดัมแม่งเลยครับ อ๋ออะไรนี่พี่ โอ้โห แม่งเอ้ยอุตส่าห์พอดีเนาะ <coughs> โอเคดัมขึ้นไปเลยครับ มันหมดเราก็ซื้อตรงนี้ครับ เราไม่ต้องวิ่งไปซื้อ หน้าหน้างานนะครับ เราไม่ต้องวิ่งไปซื้อที่โรงงานไม่ใช่หน้างานดิเบรก แล้วก็เปลี่ยนรถ ก็ทำการลาดต่อนะครับ นี่ลาดต่อลาดต่อ ลาดยางนะไม่ใช่ลาดต่อ โอ้โห งานถนนครับ ยาวไปยาวไป อ๋อ งานถนนนี่ผมเคยอัดไปหรือยังวะ เคยแล้วใช่ไหม โอเค มันหมดแล้ว เคยแล้วนะครับ งานถนนนะ โอ้ เราก็ถอยไปนู่นเลยครับ โอ้ ถ้าเป็นของจริงนี่เหยียบขนาดนี้ก็ด่าแม่เอาเลยนะเนี่ย มันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ห้าสิบสาม โอเค ก็ถือว่ายัง ยังได้อยู่นะครับ โอเค แล้วก็กดลาดไปเลย อ้าว หมดนะหมด ไม่เป็นไร เรา เติมได้ครับ นี่มันหมดเราก็ซื้อตรงนี้ได้เลย <coughs> อ๋อ มันเป็นรถสำหรับ เอ่อ ไอ้ขนอันนี้โดยเฉพาะนะครับ ขนยางเนี่ย ยางมะตอยเนี่ย มีฝาปิดด้วยนะครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห อะไรวะ มันกระเด้งอย่างกับโฟมเลยเนาะ ลมพัดปิวเหรอ แม่ พี่แกก็ โอ้โห ยี่สิบนาทีเรียบร้อยครับ เราค่อยๆชนนะครับ ค่อยๆชน เดี๋ยวแม่งกระเด้งอีก โอเคครับ แล้วก็เดินหน้าไป เบรกครับ เบรก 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 ลาดต่อครับ ลาดต่อ โอ้โห ไอ้รถอันนี้จะพังแล้วว่ะ ไอ้รถ รถลาดยางเราจะพังแล้วว่ะ เอาไงดีวะ ครับผม นี่ถนนสวยนะครับ <coughs> เฮ้ยพอดีอีกแล้วว่ะ พอดีเป๊ะเลย นี่เราก็ดั้มขึ้นเลยนะครับ นี่พอดีเลยเป็นเห็นไหม โอเคครับผม โอเคมาไอ้รอยนี้น่าจะเสร็จนะครับ ไม่เสร็จก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ เสร็จเถอะพี่ เสร็จนะ เสร็จไหมวะ โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็เอารถบดเล็กมาบดนะครับ อ่า เป็นรถบดถนน อ่า เป็นรถบดยางมาต่อยนะครับ <coughs> รถเอารถบดใหญ่มาบดไม่ได้นะครับ เอามาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถบดดินนะครับ รถบดถนนต้องเป็นรถบดอันนี้นะครับ เอาเดินผิด นี่ครับ อย่างสวยครับ ไม่ทำโครงสร้างมาได้ดีมากเลยครับ สวยงามมากครับ โอเค แล้วก็เปิดสั่นสะเทือนนะครับ มันยังเปิดไม่ได้หรอวะ อ๋อ เปิดได้ เปิดได้นี่ เปิดสั่นสะเทือนแล้วก็บดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ บดไปเลย เอาทำไมมันเอียงๆอย่างนี้อะพี่ ทำถนนแม่งก็ทำสั้นเกินนะครับ อ๋อ ตรงนี้มันจะทำเลี้ยวไปนะครับ มันจะทำทางเลี้ยวไป เป็นทางโค้งนะครับ จากตรงนี้ไปนะครับ มันก็เลยทำสั้นๆ ก็ตอนนี้ก็จะค่ำอีกแล้วนะ นี่เห็นไหมอย่างสวยเลย เห็นไหม เฮ้ย อะไรลอยลอยน้ำเหรอเนี่ย ลอยน้ำเหรอ มันมีน้ำด้วยครับ ไอ้รถไอ้นี่เวลาบดนะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันจะร้อนมากนะครับ ร้อนเหี้ยๆเลยล่ะ เออ ขนาดควันยังขึ้นเลยเนี่ยครับ ก็บดไปครับ เป็นงานสุดท้ายแล้วครับ เอ๊ะก็จบคลิปเท่านี้ดีไหม หรือจะเอาให้เสร็จเลย เดี๋ยวเราเอาสักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ ก็บดไปครับ บดไป โอเคครับ ก็เอาอีกสักเอาอีกสักหนึ่งนาทีนะ บดไปครับ โอเค เดี๋ยวดูต่อว่างานหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็งานถนนก็จบเรียบร้อยนะครับ <coughs> จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่เอาแมคโครลุยกันมานานนะครับนู่นนั้นแมคโครก็จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวผมบทต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เราลงคลิปทุกวันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับผม